สวัสดีครับ Open Channel นะครับ วันนี้พามาเดินเที่ยวตลาดวังหลังนะครับเนาะ ตลาดวังหลังก็คืออยู่ข้างๆโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะครับเนาะ ก็วันนี้พามาดูบรรยากาศนะ บรรยากาศ หลังจากที่มีสถานการณ์โควิดคลี่คลายไปนะครับ นี้จะมีการ เซลฟี่นะครับ ใช้กล้องเซลฟี่นะ กล้องหน้านะครับเนาะ อันนี้ก็ อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับเนาะชมบรรยากาศคนเยอะมากๆเลยวันนี้นะครับ ที่วังหลังนะ โอเคโอเค ชมไปพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมสวยงามมากนะครับ นะ วันนี้มาหาอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นนะครับอาหารเย็นด้วยเนาะซื้อไปเผื่อตอนเย็นด้วยนะต้องต้องออกไปไหนนะครับเนาะ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเนาะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ Open Channel ด้วยนะครับ วันนี้พามาชม ตลาดวังหลังนะ คนเยอะมากๆเลย ตึมๆไปพร้อมๆกัน นี่ร้านขนม สายไหมนะครับร้านขนมสายไหม ฝอยเงินฝอยทอง อืมศิริราชนะครับวังหลังเนาะ โอเค ร้อนมากอากาศร้อนวันนี้นะครับ ไปเราไปซอยนี้กัน อันนี้ของเยอะ นะครับ อืม มีหน้ากากขายด้วยเนาะหน้ากากขายเยอะมากเลย ชมบรรยากาศการเที่ยวตลาดวังหลังเนาะคืออันนี้เราเป็น คลิปชมตลาดเฉยๆเนาะเราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่เราจะไปร้านอะไรสักร้านหนึ่งนะครับผมแค่ให้ชมบรรยากาศเนาะบรรยากาศ นะ นี่นะครับบรรยากาศ ของขายเยอะเหมือนเดิมเนาะของขายก็เยอะเหมือนเดิมนะครับผม เนาะ เราซื้อของแล้วนะครับเราเหตุผลที่ไม่ซื้อของเพราะเราซื้อแล้วนะครับเนาะเราซื้อแล้วนะเราก็เลยไม่มีการแวะซื้อของนะแล้วให้ชมบรรยากาศตลาด อ่า โอ้สามตัวร้อยนะ สามตัวร้อยสามตัวร้อยนะครับ เห็นไหม เสื้อผ้าเซลล์เยอะมากเลยตลาดวังหลังนะครับ เห็นไหมเห็นไหม คนคึกคักมากนะครับ เชิญนะใครอยากมาเที่ยวนะครับเดินมาซื้อของ คนเยอะมากเลย เป็น vlog อันนี้คือ vlog เที่ยวตลาดวังหลังนะครับเป็น vlog นะเป็น vlog เอฟ ซี ลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่ร้านรองเท้า สวยเยอะมากเลยถูกด้วยนะ อันนี้ร้านของมือสองนะ ร้านของมือสองเนี่ยรองเท้ามือสอง นะครับเนาะ เออ ต่อมามาดูร้านซูชิวังหลังนะครับร้านซูชิวังหลังนะ อรไทยซูชิวังหลัง เห็นไหมครับเห็นไหมอรไทยเนาะ ซูชิวังหลังนะครับซูชิที่อร่อยในวังหลังนะครับเนาะ ดังด้วยนะมาซื้อได้เลย นะครับเนาะเห็นไหมสวยงาม เนาะ โอเค เดินต่อเดินต่อ นะ นี่ร้านชาร้านชา ร้านชานะครับชา เฉาก๊วย ของเยอะมากจริงๆนะครับ ของเยอะ โอเคเดินต่อนะครับเราเดินต่อ อ๋อ มีเอแคร์ เอแคร์ร้านเอแคร์ มีเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับเสื้อผ้าผู้หญิงถูกนะ ถูกนะครับเนาะร้าน สวยอยู่นะสวย เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนแป๊บนึง พี่เอาน้ำส้มขวดหนึ่ง
แม่เอามายี่สิบนะ
ไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องครับจ้ะพี่รบกวนเปิดให้หน่อยได้ไหม โอเคซื้อน้ำส้มก่อนนะครับพี่
ค่ะเอสที่ถุงยี่สิบ เชิญนั่งค่ะด้านในว่างเลย
ขอบคุณครับ มาดื่มน้ำส้มก่อนดื่มน้ำส้ม นะครับ <coughs> ไปเดินต่อเดินต่อ เพลงผู้ชาย เป็นการเดินเที่ยวที่ ร้อนแต่สนุกนะครับเพราะเห็นอะไรสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ตื่นตาตื่นใจ อันนี้ร้านอะไรเอออ๋อไม่มีอะไร บูมเบเกอร์เบคบูมเบค
ต้นทุนแบบนี้เนี่ยยี่สิบบาทแต่ว่าซื้อผ้ามาพัน
เสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับส่วนเส้นนี้นะ ออกมานะครับก็จะเจอ ถนนอรุณอมรินทร์ซอยยี่สิบสองนะครับหรือว่าวังหลังนั่นเองนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับตรอกวังหลังนะ เห็นไหมข้างบน เผื่อใครอยากมาเที่ยวนะครับเนาะตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ Open Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ Vlog พาเที่ยววังหลังก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย